สวัสดีค่ะทุกคนนี่ต้อนรับสู่ Sasi earth channel ค่ะ ในวันนี้นะคะก็อยู่ใน
แสดงคือเป็นคนที่แบบว่า
Roblox เนาะซึ่งวันนี้นะคะก็อยู่กับ
ครั้งแรก
อยู่กับใครบ้างทุกคนรายงานชื่อซิทีละคน
เขาฟังค่ะ
เริ่มจากเริ่มจากไหน
เริ่มไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
เริ่มจากเริ่มจากใครดี
อ่ะมีก้าวมีข้าวฟ่างแล้วก็มีอองปองอ่ะที่รายงานให้เลย
สองคนนี้น่าจะน่า
แล้วก็มีคนอื่นๆที่มาเล่นด้วย
หนูกับก้าวน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาใน YouTube พี่นะ
ใช่ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันนะทุกคน
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยแล้วใครมาเต้นตรงนี้เนี่ย
ตัวอะไรวะ
เฮ้ยเรา
มีคนตัวสูงมาครับ
นะ
เอาไปโอ้โอ้โห
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวปรุงให้ดูไหม
เซ็กซี่
เขามากันทำไม
ส้นสูง
ทุกคนเราเอาผึ้งไปเก็บก่อนไหม
มากันทำไมเนี่ย
คนคนอเมริกาชัดๆมาทำไมเนี่ย
เอาเอาพึ่งเอาพึ่งวางก่อนก็ได้นะ อ้าว
แต่หนูขึ้นไปอ่ะ
เอาผึ้งไปเก็บตรงไหนอ่ะ
พึ่งพึ่งพึ่งใส่หม้อไว้เลยก็ได้
พี่พี่กด teleport
กดมาแล้ว เอาผึ้งใส่หม้อเลยเหรอ
ใช่
แล้วมันจะขึ้น
อย่าเพิ่งกินนะ
มึงใส่หม้อแล้วมันก็จะ
ไหมอ่ะ
อย่าเพิ่งกินนะ
save ให้เราเลย
อย่าเพิ่งกินนะ
แล้วมันไม่ขึ้นอ่ะผึ้งต้องมันไม่ขึ้นอ่ะ
กินเอ้ยเดี๋ยว กดกดกดยาให้หน่อยกดยาให้หน่อยเดี๋ยวพาไปเอา
นี่ไง
อืม
องค์ฟองเราเจอฐานพี่เอิร์ธแล้วอยู่อยู่ใกล้ๆทะเลทราย
กิน
ได้
เอ่อ
อะ
เวลา
เอิร์ธกดให้เราหน่อยเอิร์ธกดให้เราหน่อย
ได้เวลาทำให้มาวินตัวใหม่
ทุกคนพี่กลายเป็นผึ้ง ผึ้งจะต่อยคุณ
ต่อยมาวินเลยต่อยมาถ้าเกิดพี่เข้าใกล้มาวิน รับรองเลยว่าพี่ตัวไหม้แน่
อองฟองอยู่ไหนเนี่ย
แล้วพี่หนูจะผ่านแล้ว
ๆเออ เรียบร้อย
อ้า
โอ้ยอีเวนต์จะเริ่มแล้วหมายถึงภูเขาไฟระเบิดใกล้จะเริ่มแล้วนะ
สองนาทีสัญลักษณ์สัญลักษณ์ซ้ายมือมันจะขึ้นสองนาทีอะตอนสองนาที
ทุกคนพี่เจอแหล่งที่พ่อมดอาศัยอยู่ แล้วพี่ก็ตีลังกาบินด้วย อืม
เพื่อมันยังไงอ่ะ
ตรงนั้นต้องฆ่าบอสแล้วเอาลูกตาไปให้
อุ้ยที่นี่มีของเพียบเลยทุกคน
ใครรู้มั่ง
อ๋อมาเอาของอยู่ที่นี่กันเหรอเนี่ย
ไม่
ไหนอ่ะพี่
ไม่ไม่พี่
อย่า
คุยกับออส เขาเขาชื่อว่าออสเขาชื่อว่าออสอะพี่
เขาก็คือพ่อมด พี่คุยแล้ว
ต้องเอาลูกตามาให้
เขาบอกว่าเขาเป็นคนสร้างโลกนี้ขึ้นมา
เยี่ยม
แหว
เรนโบว์ไหม
ตอนนี้ทุกคนเราจะไปดูปรากฏการณ์ภูเขาไฟปะทุใช่ปะก้าวที่ก้าวบอกเมื่อกี้
ใช่พี่ที่ผม
ไหนไหนอะไหนอะภูเขาไฟ
ที่ผมบอกมัน
เขาไฟ
มันจะปะทุแล้วด้วย
ไหนอะพวกเรากด yes ไปแล้วนะ
ไป ภูเขาไฟกัน
แล้วพี่
เออเออมานี่ก่อนเออมานี่ก่อนเอ้นี่มานี่ก่อนสองคนนั้นมานี่ก่อน
ว่าว่าว่า
จะจะปายาสปีดให้อยู่นิ่งๆสองคนรวมกัน
อ่ะฮะอยู่นิ่งแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้ว สองคนแล้ว ปิว
ได้ไหม
ไม่โดน
ต้องบินอยู่บินเร็วขึ้นเยอะเลย
เออเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ไปไปอันนี้กัน โป่งภูเขาไฟ
มันเร็วขึ้นนิดนึงอะของหนูอะพี่
ของพี่ก็เร็วขึ้นนิดเดียวเอง
ใช่มันเร็วขึ้น เท่ากันเหมือนกัน มันเท่ากันหมดเลย
บินด่วนๆบินด่วนๆ
เพราะว่าใส่
เฮ้ย เฮ้ยพวกพวกพี่รีบออกมาแล้วมัน มัน มันเหลืออีกสี่สิบวินาทีแล้ว
บินขึ้นปล่องภูเขาไฟปลอดภัยสุดเชื่อเราเพราะเรา
เกมเข้าไว
มาหลายรอบแล้ว
เราอยู่หน้าปล่องภูเขาไฟ
แต่ฉันก็พร้อมที่จะดูปีศาจมะเขือเทศฉัน ฉันจะรออยู่บนปล่องภูเขาไฟและยืนในเพตรงนี้ ฉันคนดี โอ้โอ้เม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 
จะบินอยู่ด้านบนนี้นะ จะยิน
แล้วแล้วพี่เอิร์ธมันมัน
ได้แค่เอง
มันเหลืออีกสิบเอ็ดวินาทีแล้วพี่รีบออกมาเร็ว
ทำไมคนตัวเรนโบว์
ทำไมต้องออกอ่ะ
เก้า แปดเจ็ดหก
ทำไมต้องออกเหรอ
ห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์
โว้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 
เดี๋ยว
ทุกคนขึ้น
โว้โว้แม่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 ปาเก่ง
ทุกคนอยู่ไหนกันบอกก่อนเอ้ยถั่ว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 
ช่วยด้วย
แต่ระวังก่อน
มิสมามาภูเขาไฟก่อน
มาภูเขาไฟก่อนแล้วก็หลบ damage ดีๆแหละ ตอนนี้เลือดส้มแล้วน่ะ
ได้ได้ได้
โอ้โอ้แม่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 
มิสเตอร์ลิฟบอกว่าเดี๋ยวฉันเดี๋ยวมิสเตอร์ลิฟบอกว่าเดี๋ยวฉันกลับมา
ช่วยด้วยอ้า
ตา
มิสเตอร์ลิฟ
ในมือนั่นเราน่ะโอ้โอ้อ้า
เฮ้ย โอ้
อ้าวอ้าวอ้าวอ้าต้องวิ่งต้องบินสิ
มันอยู่บนเราภูเขาไฟ
ช่วยด้วยมันจะโดน
โอ้ มัน
ไฟ
มันจะเล็งไปทางทุกคนที่อยู่ ที่อยู่ตรงนั้นมันจะเล็งไปทางทุกคนที่อยู่ตรงนั้น
ข้าพเจ้าอยากดูแต่ว่าก็ต้องหลบ
โว้พี่
ต้องหลบ
น่ากลัวสำหรับคนโดดหลบ damage
แล้วทำไมมันชอบแล้วทำไมมันชอบมีถั่วเล็กๆมา spawn ยิงใส่ผมเนี่ย
นั่นดิ
โอ้ไม่ไม่พวก
ใช่
ไม่พวกพวกพี่พวกพี่เจอพิษกันหรือเปล่าพิษอ่ะ
น่ากลัวแต่แบบ damage น่ากลัวกว่าตอนนี้
ไม่โดน
ถั่วถั่วถั่ว
คิดว่าหัวเล็กเลยคิดว่าจะโดนใช่ไหม
อ้า พี่บินอยู่แถวปล่องภูเขาไฟ
อีเวนต์นี้จบปุ๊บ item จะจะ summon ไว้ที่มือเราโดยตรงเอาแม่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 ช่วยหนูด้วยเลือดหนูแดงแล้วอ้า
ช่วยด้วย เอ๊ะจบยังอะ
ยัง มันจะมีเรื่อยๆ มันจะมีจนกว่าปีศาจถั่วที่
ทุกคนพี่เห็นลาวา ทุกคนพี่บินอยู่ข้างลาวาเลย
กำลังบอกว่า กระโดดข้ามลาวาเลยนะ
แม่เจ้า
อ๋อแม่แม่แม่หนูเจ็บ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 
แม่เจ้า ช่วยพี่ด้ว
หนูเจ็บเข้าใจไหมหนูเจ็บหนูเจ็บเด้อหนูเจ็บ
ย ช่วยด้ว
หนูเจ็บแล้วหนูก็จะตายแล้วเนี่ยเจ็บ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 
ย บินอยู่ข้างปล่อง
มันเรียก speed มันไงเหรอ
อ้าอ้าแม่แม่แม่หนูเจ็บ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 เจ็จ็บเจ็บเจ็บ
ไม่ได้ละ นานละ
เกลียดคอมโบนี้ด้วย
แม่เจ้า พี่ได้ของ พี่ได้ของมาจากข้างๆตรงบ่องภูเขาไฟทุกคน
อ๋อ
พี่กลับมาบ้านก่อน
ได้อะไรมา
ไม่รู้ว่าเอามาจากข้างปล่องภูเขาไฟอ่ะ
โอ้แม่แม่แม่เจ็บจี๊บ
ไม่รู้ได้อะไรนะ แต่รู้ว่าได้ของมาจากกล่องปล่องภูเขาไฟ เอ้ย ปล่องภูเขาไฟ
อ๋อ <laughs> อย่าเพิ่งเหน่อนะจ๊ะ
เหนื่อยไปแล้วรอบหนึ่ง
อย่าเพิ่งเหน่อเป็นคนสุพรรณนะจ๊ะเออเออ
อ้า
ตอนนี้
แม่เจ้า
ยืนห้าคนที่อยู่ข้างล่างให้ยืนบนไข่ดาว เพราะว่าจะมีพื้นลาวาโผล่ขึ้นมา
นี่ไง แต่เราไม่ได้ยืนบน
บินบินขึ้นมาก็ได้ถ้ามีปีกบินขึ้นมาก็ได้
มีปีก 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 ก็เลยไม่กลัว
ปีกก็บินขึ้นมาอ๋อแม่แม่ถั่วจะฆ่าหนูตายแล้วหนูไม่หนูรู้หนูไม่ชอบกินถั่วแต่ก็อย่าฆ่าได้ไหมฮัลโหล
อ้าวทัวร์ทัวร์ Help ช่วยพี่ด้วย จบแล้ว
ยัง
โอเคหนูบินไวมาก
โอ้โห โอ้โห เลือดฉันแดงแล้ว
โอ้โอ้โอ้เลือดเลือดเหลือกระตุยหนึ่งช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยเลือดเหลือกระตุยหนึ่งเออ
ช่วยด้วยเลือดแดง บิงเข้ารังผึ้งไหม รังผึ้งอาจปลอดภัย
อยู่ไหนจ้า โอ้เสียง
ไอ้ถั่วว่าไป
พี่หนูเจอคนรูปร่างเหมือนเบนด้วยแหละพี่
จริงเหรอ
เออ
ถั่วบ้า
ทุกคนพี่เข้ามาหลบในรังผึ้งปลอดภัยมาก
ถั่ว ไป ไม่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 
พี่เอิร์ธอยู่ไหนพี่เอิร์ธอยู่ไหน
ในรังผึ้งอ่ะ
อยู่ตรงรังผึ้งปลากลัวใช่ไหมพี่
ใช่
เดี๋ยวเข้าไปที่มันจะมีรูๆอยู่อ่ะ
ปลอดภัยมาก
ไปด้วย เอาไปด้วย
โอ้โห ออกมาปั๊บทัวร์
เดี๋ยวพี่เอิร์ธมานี่ก่อนพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธมานี่ก่อน
ว่า พี่เข้าไม่ได้
พี่เอิร์ธมานี่ก่อน
เข้าทุกคนเข้า แล้วคุณจะรอด
เดี๋ยวเดี๋ยว น้ำยาก่อน น้ำยามา ไปที่ที่กินกินละเนี่ย
ไม่ใช่ดูนี่
ไวมาก
ดูนี่ เมื่อกี้เราเห็นกันใช่เปล่า ไททันตัว ไททันทัว ทุกคน
อ๋อ
ไททันทัว
<laughs> ใช่ได้ดันถั่ว
เรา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 ต้องทำไงยังไง
แต่ว่าตรงท้องมันเห็นไหมมันเป็นสัญลักษณ์ ซอสมะเขือเทศ
เยี่ยม เราไม่ไม่ต้องบอกแบรนด์เขานะ เขาไม่ได้จ่าย
เขาไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้จ่าย
<laughs> เราต้องออกไปปะ
ทางผู้สร้างเขาอันนี้มาเองโอ้จะตายแล้วอ่ะไม่อยากออกไปสู้อ่ะมันต้องใส่ มันต้องใส่อันเนี้ยเข้าใจไหม
ถ้าตายเราจะได้ไอเทมปะ
เออ ไรเหลา
ใช่แบบแบบเนี้ย ทุกคนคิดยังไงบ้างกับการที่เราต้องมาหลบอยู่ในนี้
นี่นี่นี่
อยู่ในรังของแม่เรา แม่เราคือนู่น
<laughs> อยากเจอผึ้งเรนโบว์ไหมแต่ตอนเนี้ยไม่ไหวแล้วอุ้ยปกติปกติเลือดมันจะเพิ่มให้นะ
แต่รอบนี้ไม่เพิ่ม
แต่ทำไมอันนี้มันไม่เพิ่มให้เลย
ถ้าเราชงผึ้งตัวนี้เราจะไหม
ใครเรียนไว้อะใครใครเรียนอยู่น่ะฉันได้ยินเสียง
เอ่อ
หรือว่าเป็นข่าว
ทำไงดี <laughs> เฮ้ย ทำน้ำผึ้งอย่างนี้ปะ
โอ้โอ้แม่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 
เดี๋ยวทำน้ำผึ้งอย่างนี้ปะ
หนูเรียกหาแม่แล้วนะแม่อยู่ข้างบนอะ
ทำน้ำผึ้งยังไงอะ
แม่ก็ไม่ช่วยอะไรเลยแม่ไม่โดน damage ด้วยเยี่ยมไปเลยเออ เออ
ฮะ
จบหรือยังยังไม่จบจนกว่าบอสจะตายอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงทำน้ำผึ้งไปแล้ว ทำน้ำผึ้งไปแล้ว
ฮะ
นี่ไงเห็นป้าน้ำผึ้ง ใช่ปะ
ไหนนะมึง
คือพี่เหมือนสร้างอยู่อะ
ใช่ไงต้องสร้าง
แล้วสร้างไงต่อ
มันต้องสร้าง ต้องไปเอาดอกไม้ต่อแต่รออีเวนต์จบก่อนแล้วค่อยไปนะเลือดแบบ
อ๋อ แล้วต้องให้เต็มรังนี้ใช่ไหมตรงห้าอันเนี้ย เข้าใจแล้วทำไปแล้วทุกคนเดี๋ยวจะทำอีเวนต์นี้
อันนี้อันนี้อันนี้ดอกบัวตรงน้ำ ตรงนี้ดอกอันนี้ดอกดอกอะไรนะดอก sunflower ปะใช่ไหม sunflower
อันเนี้ย sunflower อันเนี้ยอะไร
ทานตะวันโอ้แม่แม่แม่เกือบโดนเป็นไงล่ะฉันใส่
อันเนี้ยลาวา ถามว่าดอกลาวาได้จากไหน ไม่รู้
ดอกลาวาก็คือบนภูเขาไฟนั่นแหละ แต่เรายังไปไม่ได้ตอนนี้
ไปเอามาแล้ว พี่ใส่ดอกลาวาแล้ว เหลือแค่อีสี่ดอกที่เหลือ เฮ้ย ได้น้ำผึ้งแล้วนั่นไงน้ำผึ้ง พี่เห็นน้ำผึ้งอ่ะ เนี่ย ดูดิ
เออก็อย่าเพิ่งออกไปตอนนี้แล้วกัน
โอ้โห เห็นอะไรไหม เมื่อกี้ถั่วร่วง ทุกคนวิธีทำนะ
ได้
แค่ไปเอาดอกลาวามา ไปเก็บน้ำผึ้งจากที่ไหนจาก เอ้ย เก็บเกสรดอกไม้จากที่ไหนจากที่แล้วเอามาทำตรงเนี้ย มาใส่ด้านในเนี้ย
เราเราเรากลับกลับไปฐานตัวเองก่อนนะเราจะ reset ตัวละครที่นู่นเลย
อีเวนต์อีเวนต์ภูเขาไฟจบหรือยังอ่ะ
เราจะออก เราจะออกไปช่วยคนอื่นเขา
ต้องถามสิ พี่ต้องถามเนี่ย เพราะพี่หลบอยู่ในรังผึ้งอย่างเดียวอะ
อ๋ออ๋อแม่แม่แม่
จะบอกว่าพี่ได้ยาตัวช่วยแล้วเว้ยคือพี่อยากใส่น้ำผึ้งลงไปอะ
โอ้ยเจ็บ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  ถ้าไม่ช่วยกันตีเนี่ยโอ้ยก็มาช่วยกันดีหน่อยได้
ฟังก่อน คือได้ยาน้ำผึ้งมาแล้ว ก็กินแล้วมันจะกลายเป็นอย่างเงี้ย กลายเป็นผึ้งตัวที่มันมีปีกข้าง
เออมันจะมีอะไรมันเคลือบตัวเราก็ไม่รู้
ดูดิ
โอ้ยฉันเกลียดถั่วต่อไปนี้ฉันจะไม่กินถั่วเพราะฉันเกลียด
ทุกคนดูนี่ ให้
เฮ้ยพี่
ดูตัวพี่
ผมเห็นบอสถั่วด้วย ผมเห็นบอสถั่วด้วย ใครใครใครที่ไม่ได้อยู่ในอีเวนต์ทุกคนมาตรงภูเขา ไฟทุกคนจะเห็นบอสถั่ว
อยู่ในอีเวนต์จ้า แต่ว่าตอนนี้เป็นผึ้งบินขึ้นไปอยู่
ตอนนี้ฉันเห็นนางเงือกบินได้
ใครเห็นผึ้งที่มีปีกบนหน้าบ้าง
นางเงือกบินได้
นั่นแหละคือพี่เอง หลบชัวร์ให้ได้ทุกคน
เออ อืมนกผสมน้ำผึ้งจะได้
เอ้า เดี๋ยว
นี่ไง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 
ปีกเหมือนที่เอิร์ธทำตัว
นก
นี่ไง
นก
กระเด็นหาย
นี่ไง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 
เออกิ้ง เอิร์ธลองลอง เอิร์ธลองผสมน้ำผึ้งกับน้ำผึ้งเออน้ำผึ้งกับกิ้งก่ามันจะได้ตัว rainbow โอ้ย
ทำไม่ได้อ่ะหยิบน้ำผึ้งออกมาได้ได้ต้องไปหยิบที่รังเอาเลยอ่ะดิ
ไอ้ถั่วนี่ ไม่มัน เออ
ช่วยสู้อยู่เนี่ยเห็นไหม เอาผึ้ง
ต้องต้องเอาต้องเออเอิร์ธ
เฮ้ยพี่ผม ผมเห็นพี่กำลังอยู่ใน
เอิร์ธเคยสู้ไหมถามก่อน เอิร์ธต้องปรุงยาแล้วก็ใส่ปืนใหญ่ข้างล่างเอิร์ธ
เนี่ยผม ผมเห็นภูเขาไฟปะทุเนี่ย สั่งเวยเอาตัวนี้เลยพี่ สั่งเวยสั่งเวยเพื่อเอาบอสถั่ว
ไม่ ฉันจะบินกลับเข้ารังแล้วก็ไปทีบน้ำผึ้งไปผสมยาใหม่เป็นตัวเรนโบว์ ดีกว่าตั้งเยอะ ไม่บินเข้ารังกระพือปีกโอ้โหถั่วถั่วถั่ว แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังค่ะ
เดี๋ยวลงมาทายาพอมีนิ้วกล้องก็ไม่ได้
อ้าแม่หนูเรียกไม่มาเลยเพราะแม่อยู่บนรังผึ้ง
โอ้ย
จะทำให้พี่หมุนไม่ได้ทุกคนห้ามทำให้พี่หมุนเดี๋ยวพี่เวียนหัวโอเคต้องใส่อันนี้กับใส่กิ้งก่าถูกปะให้กลายพี่กลายเป็นเรนโบว์
ใช่
เออลงไปซะ
กิ้งก่าพี่
ปิง
พี่ลองผสมนกกับรังผึ้งดู
มันจะได้ปีกแบบนี้
พี่กลายเป็นผึ้งรัง
มันจะได้ปีกผีเสื้อ มันจะได้ปีกผีเสื้อ
เล่นโบเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรดูแป๊บนึง
ผึ้งเรนโบว์มาแล้วจ้าทุกคนอยากได้น้ำยาผึ้งเรนโบว์เปล่าพี่จะ
กลับกลับลัง
drop ให้ นี่นะ
อยากอยาก
ฉันจะเป็น
นี่แน่
ควีนบีเวอร์ชันเรนโบว์
เอ้าแย่งแย่งยาผมไปทำไมเนี่ย
อ่ะหยิบไปทุกคนหยิบ
เดี๋ยว
อ่ะหยิบกลายเป็นเรนโบว์ซะ
เดี๋ยวไปกิน
หนูเป็นแรงโบวิ่งไว
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมทำไมพี่ไม่สปอนมาให้ผมอ่ะ
นี่ไง ให้ทุกคนหยิบดูอย่าเตะพี่พี่ขอร้องพี่กิ้ง
ก่อนแล้วนะ คนต่างเป็นแลนโบแตกต่างกัน
อืมแล้วก็เอา Robux
เลบัส
ผสมน้ำผึ้ง
ตัวบักมัน อันนี้คือ
ว้าว พี่ขอร้องเถอะพี่กลายเป็นผึ้งเรนโบว์
ฉันก็จะได้ควีนบีเวอร์ชัน rainbow มา
ทุกคนตามผึ้งเรนโบว์มาผึ้งเรนโบว์จะพาไปหยิบหัวแมวน้ำมาใช้
วิ่งไว หนูวิ่งไว
เฮ้ยไม่ไม่ไม่อย่าเผาอย่าเผา
แซงพึ่งไปแล้ว
อย่า
มีมีมี
พี่มันมีคนแกล้งผมอ่ะ
อย่า
ใครอ่ะ
ไอไอคนติดไฟอ่ะไอคนตัว
ในนี้เนี่ยมีกี่คนพี่
ไอคนตัวติดไฟอ่ะ
ตัวติดไฟใครอ่ะ
เอิร์ธสวัสดี
สวัสดี
เราคือควีนบี
เอ้าเดี๋ยวพี่
เหมือนน่ะ
พี่ F F C พี่มีมีบางคนอยู่ฝั่งแม่มดด้วย
อยู่ไหนอ่ะทำไมไปเอามงกุฎมาจากไหนอ่ะ
มันมันต้องมี Robux เอิร์ธมี Robux ไหมล่ะ
ไม่ไม่ได้เอามาเลย เดี๋ยวเร็วๆนี้กะว่าจะเดี๋ยวรอยนัดกลับมา
อ๋อ
เอาเดี๋ยว
ก่อน
รหัสเก่ามี Robux แต่ละรหัสใหม่ไม่
Robux กันเหรอ มีผม
Robux
มีมีพอดีเลย Robux
จะบอกว่าทางเข้าตรงนี้นะคะ คือหลังน้ำตกนะทุกคน แล้วก็เข้ามาหยิบหัวแมวน้ำไปใช้นะคะ ไป
เอาไปใช้ทำอย่างอะ
ซึ่ง ฉันไม่เคยหยิบไปใช้เลยสักครั้งเพราะฉัน
ว่ายน้ำไวมาก
มาหยิบ ทำไมฉันกินชูการ์
ใครอยากได้หัวแมวน้ำเราจะทิ้งไว้ให้
ผมมาแล้ว
โอ้โอ้โอ้ลืมไปตัวเองกดคลิกล็อกไม่เลย
เอาหัวแมวน้ำไปเราไม่ได้ เราต้องการ
แต่เดินมานั่นน่ะ
ทุกคนลอง
เกสรดอกบัว
ผม ผมว่า ผมว่าทุกคนลองเอาไอ้หัวแมวน้ำมาผสมกับหัวลิงมันจะได้ข้อมูล
พี่ไม่มีหัวลิง เพราะฉะนั้นพี่จะเอาเกสรไปใส่ในรัง
มานี่จะทำให้เอิร์ธเป็น queen bee อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
ได้ได้ได้นิ่งแล้ว นิ่งแล้ว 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 อุ้ย queen bee ของแท้ทุกคน บอกยาอะไรอะยายาผสมยังไงอะ
Robux ผสมน้ำผึ้ง
Robux ผสมน้ำผึ้งจะกลายเป็น queen bee เยี่ยมมาก อยากเป็น queen bee สี rainbow ก็ต้องใช้น้ำยาของพี่ น้ำยา rainbow
พี่เอิร์ธอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้เสียงใครเอ่ย เสียงวิวหรือเปล่า
ใช่
นี่ไงพี่อยู่นี่ อยากได้น้ำยา rainbow เปล่า อ๋อ เป็นอยู่แล้วเนี่ย <laughs> วิว อืม พี่กลายเป็น queen bee ของแท้ไม่สามารถเป็น rainbow ได้
ผมกลับแล้ว
มีใครเป็น rainbow บ้างขอดูหน้าตาหน่อยสิ
ฮะ เมื่อกี้เอิร์ธบอกว่าอะไรนะ
พี่เป็น rainbow ไม่ได้ พี่อยากรู้ว่าใครเป็น rainbow บ้าง
กินยา
พี่เป็นไม่ได้เพราะพี่เป็น queen bee แล้ว
เพิ่งจะเข้าแมปใหม่
เป็นได้ กินกินยาแล้วเป็นได้
กินเราไม่ได้อ่ะ ไม่ยอมกลายเป็น queen bee อืม
ได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ลองตายดูสิ
ไม่เอาอ่ะ กลัวเสียน้ำยา
เอ้า
ลืม เดี๋ยวผสมให้เอิร์ธใหม่แป๊บนะ
อือฮะ
อันนี้
เราได้กลายเป็น queen bee เรียบร้อย คงจะไม่คิดหรอกว่า queen bee จะมาบินเล่นแบบนี้ แถมบินเร็วด้วย
เฮ้ยอะไร เฮ้ยมาทำไมเนี่ยไอไอไอผู้หญิงคนนี้อย่ามา
สวัสดี เราคือ queen bee เรามาเที่ยวชมอาณาจักรเจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกพวกพี่ระวังด้วยนะไอไอ ไอไอผู้หญิงตัวติดไฟเนี่ยหัวล้านนะเฮ้ยองฟ้องถอยไปเธออยู่นั้น
เยี่ยมทุกคนพี่ได้กลายเป็น queen bee แบบที่พี่ต้องการแล้ว
ใช่มันเรืองแสงจนมองไม่เห็นหน้า
เบคอนเบคอนกับอะไรอ่ะ
พี่อยากเป็น queen bee สีรุ้งอ่ะ
ฮัลโหล
อุ้ยหนูนะ
อ่ากิ้ง
โอ้แล้วก็
หวัดดี queen bee สีรุ้ง หวัดดีหวัดดี
อี ดี
เอ่อ
น่าจะเห็นหน้านะ แต่อันนี้คือมันเรนโบว์ทั้งตัว
ป่วน map ทั้ง map เลยอ่ะทำไงดีคอฟเฟ่
หวัดดี queen bee ใครคือ queen bee กันแน่
เดี๋ยวเดินกันนะ นู่นในรังนู่นน่ะควีนบีของแท้เลย
ส่วนเราแค่
อ่ะเอิร์ธกิน
princess bee ล่ะ
เอิร์ธกิน
กินเล่นเลยเหรอ อยู่เลยนะ
กินได้เลย
กิน
ถ้าไม่เป็นเดี๋ยวลองทำให้ใหม่ ไม่เป็นว่ะ
เดี๋ยว reset ก่อนแล้วกัน
รีรีเซ็ตก่อนค่อยมาเอา
เฮ้ยเขาอยู่ไหนแล้วอ่ะพี่เขาเขาอยู่นู่นพี่อย่าไปทางนั้น เขาอยู่นู่น
อองฟองอยู่ไหน
โอ้ยฉันหยิบหมัดมาทำไม
เขาเดินมาด้วยความเร็วเขาเดินมาด้วยความเร็ว
มาอองฟองพี่ยืนเฉยๆแล้ว
เฮ้ยพี่เขามาทางพี่แล้ว
เอ้ยไม่ใช่อองฟอง เรียกฟางกับอองฟอง
ไม่ใช่ แต่แต่เขาจะแกล้งพี่
อ้า ช่วยพี่ด้วย หัวล้าน
พี่ลีตัวละครพี่ลีตัวละครไอ
ตีตัวละครเลย
ไอคนนี้มันชอบแกล้ง
ขอน้ำขอน้ำยาที
คนนี้มันชอบแกล้ง
จอไม่ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะทำผิดนั่นไง
อ่ะ
ทำไมอ๋อวิวเกิดอะไรขึ้นจอยไม่ได้หรอ
ว่าแล้ว
อืม
มันบ้า
ไม่ไม่
รี reset ตัวละคร ฉันปรุงยาผิด ฉันขอโทษ
เหมือนคนทั้งเซิร์ฟเหมือนคนทั้งเซิร์ฟโดน
โดนแกงอ่ะ
ทุกคนระวังผู้หญิง
อ่าเออ
ทุกคนระวังผู้หญิงด้วยนะ
โดน
เขาให้เขาทำให้คนคนทั้งเซิร์ฟแปลกไป คนทั้งเซิร์ฟหัวล้านหมด
กินได้ไหม
หนูผสมอะไรก็ไม่รู้แขนหนูโคตรยาวเลยใหญ่ด้วย
ไงอี
ว้า
มีฝาแฝดแล้ว
วเราคือควีนบีสีรุ้ง
ฝาแฝดแล้ว
เห็นไหม
มีฝาแฝดแล้ว
เขาป่วนคนอีกแล้วเขาเขาป่วนคนอีกแล้ว ป่วนคนเพิ่ม
ควีนบีและควีนบีสีรุ้งสวัสดี ยืนนิ่งๆหน่อยสิยืนยืนบินนิ่งๆหน่อยสิ
พี่มีคนเรียกพี่ด้วยอ่ะ
เอ้ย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 องฟอง
คะ
เธอมาแล้ว
ว่าไงเอ
ขึ้นมาอยู่ที่สูงสูง
่ย อยู่เฉยๆก่อนนะแป๊บนึงทุกคนอยู่เฉยๆก่อน อยากดูหน้าควีนบีแบบที่ไม่ใช่ตัวเอง อย่าบ้างอองปองอองปองหลบ
เอ้ย ไปนะ แกโอเคลูกน้องฉันนะ
คือหนูเป็นพวกแค่นี้เท่าไหร่ ไม่นะ ปัญหาคือดอกลาวามันเอายังไงอะ
ดอกลาวา
เดี๋ยวเรามาอยู่นี่เดี๋ยวเรามาอยู่นี่เดี๋ยวเรามาอยู่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบินอย่า
โอ้ไม่
โอ้บินช้ามากเลย
เพิ่งบินอยู่เฉยๆก่อน
มาให้ลูกน้องกินเฮ้ยพวก
อยู่เฉยๆ
พวกพี่ไอไอผู้หญิงคนนั้นมันให้มาวินกินมันมันให้มาวินกินน่ะพวกพี่เห็นไหม
อยู่เฉยๆก่อนปังปังอยู่เฉยๆปังอยู่เฉยๆก่อน
เฉยแล้ว
เนี่ยมาถ่ายมันพวกพี่มาถ่ายมัน
เฉยแล้ว
แล้วประเด็นคือมันอยู่ใกล้ๆบ้านของฉัน
โอเค
แล้วมันก็อยู่ใกล้ๆบ้านเราด้วยเนี่ย
ขอบคุณ
ใกล้ๆบ้านพี่เอิร์ธด้วย
ช่างเถอะ งั้นโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะพวกเราก็ไปก่อนนะสำหรับความวุ่นวายแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
มาก
สำหรับวันนี้พวกเราก็ไปก่อนนะไปเล่นต่อ
บังบังบังเออหมุนหมุนหมุน